สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำท่านนะครับ ในการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับให้ มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ ใช้ประยุกต์ใช้นะครับในการทำงานนะครับให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำท่านนะครับในการ Save หรือเก็บหน้าเว็บนะครับที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับด้วยวิธีการ Bookmark นะครับ ปกติเวลาเราเข้าใช้หน้าเว็บนะครับใช้ เว็บเพจนะครับเราก็จะใช้การพิมพ์ใช่ไหมครับพิมพ์เข้าไปนะครับ ว่าเราต้องการเข้าเว็บอะไรนะครับ อย่างเช่นผมจะเข้าเว็บ ตัวนี้บ่อยนะครับ เว็บของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับ เพื่อมาติดตามข่าวสารแล้วก็ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานนะครับ ถ้าผมสนใจที่จะ เว็บนี้นะครับนะก็สามารถที่จะ Bookmark ก็คือเก็บหน้าเว็บนี้ไว้ในเว็บ เบราว์เซอร์นะครับ วิธีการก็มาคลิกมาตัวนี้นะครับ มาที่เมนู Bookmark นะครับ แล้วก็ เลือกนะครับ เลือก Bookmark this page นะครับ ก็คือให้เก็บหน้านี้ไว้ให้หน่อยนะครับ อพอมาตัวนี้นะครับนะแล้วก็สามารถที่จะ พิมพ์ลงไปใหม่ได้นะครับ ว่าไซต์นี้เกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้ผมมันจะเกี่ยวกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนะครับ ผมก็ไม่ เปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านคลิก Done นะครับพอคลิก Done เสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าท่านคลิก Bookmark อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วไปดูนะครับ มันก็จะมี หน้าเว็บที่เรา Bookmark ไว้นะครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานนะครับ เวลาเราจะเข้าเว็บนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์ URL อะไรอีกนะครับ ท่านก็มาที่ Bookmark นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ ที่ท่าน Bookmark ไว้นะครับ เช่นผม Bookmark ตัวนี้ไว้นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ ตัวโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ก็จะเปิดตัวนี้ให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปพิมพ์ตัวนี้อีกนะครับ ทีนี้หากเราไม่ต้องการ Bookmark นะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ลบออกได้นะครับ โดยการพิมพ์คลิกไปที่เมนู Bookmark นะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ กด delete นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับนะท่านก็สามารถที่จะ Bookmark ได้เรื่อยๆนะครับ หลายหลายเว็บนะครับหลายเว็บ ก็จะช่วยให้ท่านทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ